อุ้ยทำไมฉันลืมมาส
ไม่เตือน
โอเคอุ้ยใช่
ของฉันไม่เตือนเธอ
เออมันยังไม่แจ้งเตือนลูกค้าไงเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อนนะคะ
อืม
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วกราบสวัสดีค่ะ
ไม่มี
อืมมันไม่แจ้งเตือนเลยไง
เฮ้ยมาแล้ว
พบกันเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเป็นต้นไป
มานะในไลฟ์แต่ว่าไม่แจ้งเตือน
อืม สวัสดีค่ะใครใจดีฝากกดแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ มันไม่แจ้งเตือนเลยคุณพี่เดี๋ยวนี้ ไลฟ์สดนะคะ
สิบสองคนละ
เออสวัสดีค่ะ เข้ามากันเร็วพี่ๆจะเปิดกระสอบเสื้อยืดคอกลมแขนยาวป้ายซิมบ้านะคะ ใครที่สนใจรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยราคาดีพี่จ๋า สามพันห้าร้อย บาทพอ
ไอ้ที่ใจมันเป็นอย่างนี้เหรอ
สามพันห้าร้อย บาท สี่สิบห้า กิโลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
เนี่ย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวอาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะคุณพี่ ตามน้ำหนักกระสอบเลย ป้ายซิมบ้าป้ายนี้นะคะ เขาเขียนเลย สี่สิบห้า เค จี นะคะ สี่สิบห้า กิโลเด้อ ใครดูแล้วสนใจกระสอบรีวิวสามารถ ซี เอฟ ได้พิมพ์รับกระสอบรีวิวมาเลยแต่ถ้าใครอยากได้กระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะลูกค้าก็
อืม
แคปหน้าจอแล้วสั่งมาในข้อความได้เลยจ้ะ
เอามา
โอ้โหพี่เจรอแขน
แผนพี่เจนอะ
แขนทั้งแขนเลยดีกว่า โอ้โห Nike big logo ตัวนี้แบบโอ้โหเท่าแขนนะคะ เดี๋ยวแยกไว้ให้นะคะเดี๋ยวแยกไว้ให้แคปตอนท้ายคลิปเผื่อใครสนใจแต่ใครจะ ซี เอฟ ตอนนี้เลยก็ได้นะ
มาเวล
มาเวลโอ้โหมาเวล big big logo อย่างนี้โลโก้สวยๆดูที่แขนเขาก่อน โอ้โห Deadpool เปิด
เดดพูล
แล้วแบบ
ไปไม่เท่าไหร่ก็สวยแล้วนะ
ป้ายแบบ ไอ้สกรีนยังแน่นเลยอะ
เออ รับกระสอบนี้ส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะเฉพาะกระสอบที่เราเปิดรีวิวเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งกระสอบใหม่ขออนุญาตค่าส่งลูกค้าสามารถจ่ายกับขนส่งเองได้เลยนะจ๊ะ งานขายง่ายขายดีลูกค้าเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวนะคะ คละไซส์นะคะเป็นงานมือสอง แบบละตัว ไม่ซ้ำกันนะคะ โฟกัสให้เห็นกันชัดๆเลยเปิดกระสอบให้ดูเลยงานโปโลก็มาจ้า
หล่อด้วยนะ
ใครอยากได้นะคะสั่งเข้ามาได้เลย สามพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าใครที่สนใจจะซื้อสิบลูกยี่สิบลูกคุยราคากันก่อนได้นะคะโอ้ยตัวนี้แยกให้หน่อยสวยแขนต่อเดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกค้า capture ตอนท้ายนะคะ เผื่อใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะ
อันนี้ลาย
สามารถมาชมย้อนหลังได้เออสวยเนาะยีราฟ
เนาะลายสวยเนาะ
ลายสวยและสกรีนยังแน่นอยู่เลยนะจ๊ะ สั่งกันได้เลยนะคุณพี่นะงานลงใหม่ๆสดๆกันเลยนะคะล็อตใหม่เลยจ้ะ ตัวนี้แบรนด์พิงค์
ใช่ค่ะ
พิงค์แบบพิงค์ big logo นะคะ Love Pink จริงๆอ่ะมันใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะเสื้อยืดคอกลมแขนยาวแบบนี้นะ ใส่ได้ตลอดทั้งปีขายได้ตลอดนะคะเอ่อ บางคนขายคนไร่คนสวนเนาะคุณพี่ คนทำไร่ทำสวนจะใส่กันเสื้อยืดแขนยาวแบบนี้เนาะ ทำงานก็ได้พี่ตามแคมป์ตามไซต์งานก่อสร้างอะไรอย่างนี้นะคะ ต้นทุนเฉลี่ยประมาณสิบเก้าบาทลูกค้า
เบื่อ
ลูกค้าจะเอาไปขายห้าเก้าสองตัวร้อยหรือตัวละห้าสิบหรือยังไงก็ได้นะคะต้นทุนเขาจะอยู่ที่ประมาณตัวละสิบเก้าบาท
ไม่ไปชนกันก่อนเสียเวลา
เรารีวิวให้ชมกันแบบสดๆเลยนะคะ เปิดกระสอบสดๆกันเลย ทีมนี่เสื้อทีม ยู เอส เอ นะคะ เนี่ยสกรีนยังดีอยู่เลยลูกค้าเป็นมือสองนะคะที่ที่เห็นนี่คือเป็นมือสองเลยแต่เป็นสภาพยังดีอยู่เลยค่ะ ต้องแย่งกันค่ะ
อืมต้องแย่งกัน
มีทุกไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะ S M L X L มีหมด ตัวนี้ลายพรางจ้า เออนึกว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์ยังขึ้นอยู่ สวัสดีค่ะดูสิ มาเร็วลูกค้า รีบสั่งของกันเลยของลงเยอะไม่ใช่อะไรนะ ของใหม่ลงเยอะมาก นี่ตัวนี้สี่เจ็ดนะคะป้ายสี่เจ็ดเออสวยเนาะสกรีนแบบแน่นเลยอ่ะเออผ้ายังดีอยู่เลยนะคะ
มั่นเลยอ่ะเออ
โอ้ยตัวนี้งานอะไรอ่ะเธอน่ารักจัง
เหมือน Angry Bird เลยเนาะ
เลย เออ
ใช่ อะไรนะเหมือนตัวไก่เหมือนตัวอะไร
ดูดิผ้าสภาพโอเคเลยลูกค้า เสื้อยืดคอกลมแขนยาวนะคะ ใช่ใช่ Timberland ค่ะ ตัวนี้งาน Timberland
สวยนะดูดิ
เขาจะมีแบรนด์ให้ลุ้นนะลูกค้า เพราะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะ ก็บางบางกระสอบลูกค้าก็อาจจะเจอแบบ หัวผ้าเจอแบรนด์อะไรอย่างนี้เนาะที่สามารถคัดแยกเอาไปขายทำราคาได้นะคะ ใครอยากลุ้นกระสอบใหม่ก็สั่งได้เลย หรือใครชอบกระสอบนี้ที่เรากำลังเปิดให้ดูอยู่ก็สามารถรับได้นะคะ
วิไอ้ถังเนี่ย รถถัง
รถถังเหรอ งานดีลูกค้าสีสดเนี่ยค่ะ สภาพโอเคเลย สีขาวขาวจั๊วเลย
แซนต้า
เอองานดีขนาดนี้นะคะ ขายก็แค่สามพันห้าเท่านั้นเองลูกค้า ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบตัวนะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะ คือซื้อไปลูกหนึ่งก็ขายได้แบบ แขวนได้ใครมีราวแขวนก็แขวนได้เต็มราวเลยนะคะ ได้จำนวนตัวเยอะนะ หรือใครร้านใหญ่ซื้อกระสอบเดียวไม่พอ ซื้อหลายๆกระสอบได้เหมือนกันนะพี่ เผื่อใครร้านใหญ่นะ ของมาใหม่นะคะ อันนี้คือของล็อตใหม่เลยพี่เจนคะยกออกให้หน่อยค่ะเยอะแล้ว ใครสนใจ สั่งได้เลยนะคะ กระสอบรีวิวยังว่างอยู่นะ ยังเปิดไปไม่ถึงครึ่งนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาสนใจรับรับได้นะคะ งานสวยเหมือนเดิมป้ายนี้เราขายกันมาหลายปีแล้วนะคะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้า เอฟ ซี เยอะนะลูกค้าประจำสั่งตลอดนะคะ ขายง่ายนะคะ ลูกค้าดีแขนต่อมาอีกแล้ว บางตัวเป็นแขนต่อนะคะ แขนต่อแขนสามส่วนลูกค้าก็คัดเลยดูสีสีขาวยังขาวอยู่เลยค่ะ เอาแขนต่อนี่ครับ สามพันห้ากระสอบรีวิวฟรีค่าจัดส่งเช่นเคยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สภาพใช้ได้ลูกค้าขายง่ายนะคะ เอ็น วาย ซี ตัวนี้นะคะ ขายได้ยาวๆเลย ขายได้ทั้งปีนะคะ ช่วงอากาศกำลังเย็นๆแบบนี้นะคะ ที่ปลายฝนต้นหนาวก็ขายง่ายอยู่นะอ้าวมิกกี้เมาส์เธอ
อืมนี่แหละ
วอลต์ดิสนีย์ วอลต์ดิสนีย์เออแขนต่อ
แขนต่อ
เดี๋ยวเอาไว้ให้แคปตอนตอนท้ายคลิปนะคะ ใครอยากได้สินค้าตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ตอนนี้ของลงเยอะมากเลยที่รีวิวกันแบบ สลับไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ Facebook ไม่แจ้งเตือนลูกค้ากดเข้ามาดูได้เลยนะคะ
นี้จะหน้าตาเหมือนกันหมดทั้งโลก
ดูสีส้มคือส้มสดเลยลูกค้า
คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้เหมือนลูกคนอื่น
อะไร
ผมมาก๊อปปี้จบไปรอบนึงแล้ว
หรอ
นิ่งอยู่เลย
สีส้มก็คือส้มสดใสสีแดงเนี่ยพี่ดูดิแดงมาเลยนะคะ งานดีนะคะเสื้อยืดแขนยาวของเรา งานดีขายง่ายนะคะ ผ้าไม่หนาเต๋อลูกค้ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีผ้าถักนะคะ ใครไม่ชอบผ้าถักเล่นได้รุ่นเนี้ย ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทเลยนะคะ โหดูไอ้นั่นเป็นไปนอนดิ ใส่หล่อๆเลยพี่ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดโอ้ดูสีแดงดิ
เฮ้ยทำไมลูกเธอมาเฝ้า มีลูกมาเฝ้าแล้ว
แดงจริงเออ
มาด้วย
เนี่ยค่ะผู้หญิงก็ใส่ได้ด้วยนะบางตัวเขาก็แบบเป็นสีหวานสีพาสเทลอะไรอย่างนี้เนาะ คือขายได้ทั้งชายและหญิงเลยลูกค้า นี่แขนต่ออีกแล้วเดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกค้าแคปหน้าจอให้หน่อยค่ะมารวย
ไปลูกออกไป
พี่เจนอุ้มบอกให้หน่อยเดี๋ยวมัน ไอ้นี่มัน
เดี๋ยวโชว์
ข่วน
โชว์หุ่นหมีเขา
<laughs> พี่ตั้งเยอะแยะไม่ไปควีนค่ะตัวนี้ควีนควีนนี่มันเป็นเหมือนวงอะไรหรือเปล่าควีน เออ ฮะ ดูมันนอนดิดูดิลูกค้าสีเขียวยังเขียวสดอยู่เลยนี่โปโลค่ะ โอ้ยโปโล big logo เลยนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นเดี๋ยวแบรนด์เราให้ทุกตัวนะคะอันนี้คือเอาออกไว้แค่ถ่ายรูปเฉยๆนะคะ ใครชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ มาได้เลยจ้ะพิมพ์รับกระสอบรีวิวก็ได้
อืม ใช่
ตัวนี้ปาตาโกเนียนะคะไซส์ L หล่อๆเลยปาตานะคะ โชว์วางให้หน่อยค่ะ ปาตาโกเนียโอเคเนี่ยเห็นไหมลูกค้าบางทีมันก็มีหลุดแบรนด์มาโอ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะมัดย้อมสีสดเลยลูกค้าอันนี้กล้องสดนะคะไม่ใช่ ใช้แอปเลยนะ น่ารักว่ะ เทศกาลคริสต์มาสไงไอเนี้ย
น่าจะ ดี ไอ วาย
เออแต่สีขาวขาวจั๊วเลยนะ โปโลอีกแล้วโอ้โปโลสามตัวแล้วนะลูกนี้นะคะ
เธอตัว
เนี่ยถึงถึงตัวไหนไม่ใช่แบรนด์ก็คือแบบเนี่ยพี่ ขายได้อะค่ะ ตัวไหนที่เป็นแบรนด์น่ะลูกค้าอาจจะขายได้หลักร้อยขึ้นไปนะคะแต่ตัวธรรมดาอาจจะห้าเก้าสองตัวร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ลูกค้าต้นทุนมาประมาณสิบเก้าบาทนะคะ แก๊ปค่ะตัวนี้แขนต่อด้วยมีป้ายห้อยอยู่เลยนะคะ
นี่ก็แก๊ปนะเนี่ย
เอาแก๊ปเออแบบบางตัวเป็นแบรนด์ห้างนะคะพวกงานแก๊ป งานแบบ ขายในห้างอะค่ะ ผ้าเขาก็จะดีลูกค้า แต่สกินยังแน่นอยู่เลยอะ ใครอยากได้งานไหนสอบถามได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยอะไรเนี่ย สำหรับเสื้อยืดแขนยาวเราค่อนข้างที่จะมีสต็อกเยอะในช่วงนี้นะคะใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะสามารถแคปหน้าจอแล้วก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ได้มาดูตอนไลฟ์สดอ่ะลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้ Facebook เขา ไม่แจ้งเตือนเลย อาจจะเป็นช่วงที่แบบ ลูกค้ามาดูย้อนหลังกันเนาะนี่แขนต่ออีกแล้วค่ะขอแขนต่อแยกให้หน่อยค่ะเดี๋ยวไว้ให้ลูกค้า capture หน่อยจ้ะ
ติด Uniqlo มาด้วยแหละ
มี Uniqlo มาด้วยนะลูกค้า เห็นปะบางตัวก็เป็นแบรนด์แบบพวกแบรนด์ห้างนะคะ
แต่ผ้าแบบ ละมุนละม่อม
ลูกค้าอาจจะสามารถแบบ up ราคาได้ไง แต่จริงขายได้ ขายได้เกือบทั้งลูกนะคะนี่แขนต่ออีกแล้วอุ้ยสวยจังตัวนี้หล่อใส่หล่อ ลูกหนึ่งมีให้ทุกไซส์ลูกค้าเอาไปแบบเอาไปลูกหนึ่งก็คือขายได้หมดนะคะ ใครเข้ามาหาไซส์ไหนก็มีให้เลือกนะคะ หาไซส์ให้เลย ขายง่ายขายคล่องแน่นอนนะจ๊ะ
อาจวย
โอ้โอนาวี ใครรับแจ้งมาได้เลยนะคะไม่อยากพิมพ์รับหน้าไลฟ์สดแคปหน้าจอแล้วก็
ค่ะ
ทักหลังไมค์ก็ได้นะคะอู้สีมัดย้อมเธอฉันชอบมัดย้อมมากเลยมันสวยมากเลยว่ะ
เออออกมาก็ได้
เออมัดย้อมคือแบบมัดย้อมอีกตัวหนึ่งเอาเข้าไปแล้วใช่ปะ
เก็บไปแล้ว
สวยมากเลยนะมัดย้อมมันสดมากเลยอะ
อะไรบอกพี่คนที่ แขนต่อไหมอย่างเงี้ย
คือแบบใส่แล้วแบบ ดูดีอะลูกค้าเออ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 
อ่ะอ่ะอะไร อันนี้ก็สวยนะ
เออมัดย้อมอะลูกค้าแบบ มัดย้อมสวย มัดย้อมย้อมเดิมอะลูกค้าสีมันจะแบบดูคลาสสิกสีสวย
เอ้ยแล้วออกทำไมอ่ะ
อุ๊ย ได้นะสิ
จะมอง
<laughs> ไปแล้วจ้าน้องแพท
อยู่ของหวานมาก
ฮะ
กินอีกเหรอ
โอ้ยฉันเลือกไปฉัน
จะกินอีกแล้ว
ฉันมีนี่โอนิกิรินะทำไมฉันไม่กินต่อ
โอ้ย
อ๋อเดี๋ยวขากลับบ้านไง
นี่แขนต่ออีกแล้วจ้า
มันอันตรายมากเลย
อะไร
ล้มละลายได้เลยนะ
ขึ้นรถกลับบ้านก็กินไง
ใครเป็นแฟนแพทนี่คือเจ๊งนะ
มุกอย่าพูดแบบนี้
เจ๊งนะ
บอกค่ากินนี่แหละ
ไม่ได้นะ
กระสอบละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าถ้าชอบกระสอบนี้รับได้นะอุ้ยโครงกระดูกเท่ๆเลยจ้ะ กระสอบที่เรากำลัง รีวิวให้เนี่ยลูกค้าชอบรับได้นะคะได้ครบ
ลายอะไร
แล้วพี่ล้างออกแล้ว
ทุกตัวเลย
มีแต่ไม่เหลือ
แต่อยากได้กระสอบใหม่ที่แบบยังไม่ได้ตัดเลยก็ได้นะคะ สั่งได้เหมือนกันเนี่ยเออแขนต่อหลายๆตัวเลยอะแบบชึบ
ต่อ
เราทุกคนต่างมีเหตุผลที่ทำเพื่อส่วนรวม
มึงข้ามข้าม
ฉันไม่ข้ามโฆษณาเลย เนี่ยสีสันสดใสนะคะ ขายง่ายขายคล่อง รุ่นนี้เราจะมีขายให้ทั้งปี ใครที่ขายตลอดก็คือสั่งได้ตลอดนะคะ ตัวนี้จอแดนแขนต่อหล่อๆเลยไซส์หล่อด้วยนะไซส์แบบ semi ใหญ่เนี่ยค่ะจอแดนนะคะเป็นแขนต่อ เออชัดอะไร
เจ็ดพี่เจนไง
ใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้นะคะราคา สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งเฉพาะกระสอบนี้กระสอบเดียวที่ฟรีนะคะกระสอบใหม่ไม่ได้ฟรีค่าส่งเด้อ ใช่พี่ไฉ อุ้ยตัวนี้อะไรอะไซส์เขาจะอยู่ประมาณ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ก็คือเหมือนแบบมีทุกไซส์เลยพี่ พัดลมพัดจมูกฉันแล้วก็
พัดลม
สุดยอดปะ
เออ จมูกตันแล้วเลย
ไซส์คือคละมาให้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเรียกได้ว่าซื้อไปก็คือลูกค้า ใส่ S ใส่ M ใส่ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เข้ามาพี่ก็มีของขายอะค่ะ รับรีวิวแล้วอ่ะลูกค้าพี่อะไรเนี่ยอัสมาเหรอถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคุณพี่หนูปักหมุด
เดอร์อันเดอร์
อันเดอร์ดูดิ
โอ้ under under ค่ะ under คุณพี่แคปหน้าจอทักแชทมาเลยหนูปักหมุดแล้วตัวนี้นาซา นาซายังมาเลย นะคะสำหรับใครที่สนใจต้องกระสอบใหม่แล้วนะเพราะว่าลูกรีวิวมีลูกค้ารับมาแล้วดูดิพี่แขนต่อหล่อๆเลยอะเดี๋ยวให้แคปตอนจบคลิปนะ ตัวนี้อาร์มี่นะคะอาร์มี่ ถ้าลูกค้ารับกระสอบใหม่ก็จะได้ป้ายซิมบ้าเนี่ยแหละเดี๋ยวป้ายให้แคปนะคะ ป้ายเดียวกันเป็นกระสอบอู้ สวยนะ เป็นกระสอบเสื้อยืดแขนยาวแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้อันนั้นอะไร กิลเด้นแต่แบบเออดูสวยดีอะ อุ้ยมัดย้อมตัวนี้สวยอีกแล้ว โอ้ยชอบจังอะ มาคุณพี่เดี๋ยวให้ capture นะเดี๋ยวขออนุญาต เรียง
เขาบอกเลยเนาะ
ออกเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรียงให้ดูพี่กระสอบนี้สวยจริง มาเลยเอามาเลย เอาหัวมันค่ะ โอ้โหทำไมเยอะจังอะ
เออดิ
โอ
คือต้องทำแทนเรียนอย่างนี้เหรอต้องเอามาเยอะก่อนนะ
้
ถึงไม่ถามว่าเอาอะไร
พี่แต่หัวแต่หัวผ้าเยอะมากนะ
ไปไม่ถูกไปให้แม่ไปนะ
ฮะ
สิบเก้าโมง
ใครแพทอะดิ
ตอนซื้อไม่ออกไงเลย เสียใจปะล่ะ เลยว่าพี่ควรจะทำยังไงกับมันดี
อ่า
เดี๋ยวขอเรียงหัวหัวให้ดูนะพี่นะ
เอาไปข้างล่างเป็นมัดยอมนะ
เออมีกี่ตัวสี่ตัวใช่ปะ ต้องเกิดไปทางนู้น
ตา
ได้มีอะไรต่างๆอยู่
เอาไป
สองตัวเนี้ย เออ
หรือว่าสาม
ได้ปะ ได้สี่ปะ
จอแดนอ่ะ
เอามาเลยค่ะจอแดนอยู่ไหนคะ
นี่นี่นี่ข้าง
นี่เหรอ
โซโล เปิด
เดี๋ยวฉันค่อยเอา เออนี่ไง ตาตา
มาแล้ว
ถ้าดูลูกค้าในแชทเอ็นในในหน้าไลฟ์
พี่เจนมาแล้ว
อันเดอร์โซนตาไหม
ได้เลยไม่เป็นไร
อืม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เธอมันต้องเถิบมาอยู่ปะ
ฮะ
ตาตา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเธอเธอจับให้ฉันหน่อย
แต่ตาตามก็อยู่ตรงกลางนะ
อืมโปโล อ๋อได้สี่ตัวเหรอ
อืมโอเคโอเค เอาโปโลแผ่นไว้ข้างๆให้เขาดูก็ได้
ใครตีกันมา
แต่มันด้วยวิ่งหนีมาแล้ว พี่เจน จำเลยมาแล้ว
เบน
ดูผลงานมันก่อนเด็ทำอะไรไว้
มันทำอะไรเขาพังหมดแล้วน่ะ
เออ
เอาจอแดนเหลือโปโลดีปะ
โปโลข้างๆนะเธอ
ดูดิไปดูดิไปดูดิดูอะไรอ่ะ
เอานี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีนาซ่าเนี่ยนาซ่าไปไหน
เออนาซาอยู่ไหนอะ โปโลอะ นาซาข้างหน้าหรือข้างหลังอะ
เต็มห้องเลย
เอานี้ก่อนแล้วกันนะ
อัดมันไว้เยอะไง
แขนต่อกับโปโลก็เรียงตรงนี้
ต้องขายวันแรก
ไม่แขนต่อ
สีฟ้าก็อัดเยอะไม่เป็นนะ
อ่ะลูกค้าเดี๋ยวให้แคปกันก่อน
สีฟ้าไหนอัดเยอะไม่เป็น
เดี๋ยวให้แคปกันก่อน
เก่าผมอะ จริง ไม่ได้มามันระเบิดว่าน้ำเปล่านะ สายก็แน่น ใช้มาเป็นเดือนใช้คนเดียวในห้องไม่เป็นไร
ป้ายซิมบ้านะลูกค้าอันนี้คร่าวๆนะแต่จริงๆโอ๊ย แต่จริงๆมันก็มีหัวอีกนะ
สั่งใหม่อีกแล้ว
อันนี้คือแบบโอ้โหมันจอม นะคะ มันจอมสวยจังอ่ะมีปาตาด้วย มีพวกแบรนด์แบบโปโลมีอะไรอีกนะคะลูกค้าแต่ว่าเรา ให้แคปไปก่อนแล้วกัน จอแดนนะคะเดดพูลก็มีอะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอทักแชทมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ